ละครชีวิตรักเมียไร้สถานะ ตอนที่ 7 กฤษเอาการ์ดแต่งงานมาเชิญพ่อแม่ของพินสุดาและสีดาไปร่วมงานแต่งงานของเขา พินสุดาเข้ามาเจอเข้าก็มองเขาอย่างน้อยใจ ไม่หยามหน้าพินถึงบ้านเลยเหรอคะพี่กฤษ หยามตรงไหน พี่ก็แค่เอาการ์ดแต่งงานมาให้คุณอาทั้งสอง พินก็เหมือนกันนะ กับสีดาถ้าอยากไปพี่ก็เชิญ ทำไมพี่กฤษไม่ฟังกันบ้าง ทำไมต้องประชดพินด้วยการแต่งงานกับเมียเก่าของพ่อตัวเอง พี่จำเป็นต้องเชื่อฟังคนที่ทรยศหักหลังพี่ด้วยเหรอ ทำไมพี่กฤษไม่โทษตัวเองบ้าง พินยังสาวยังสวย พี่ไม่เคยแตะเนื้อต้องตัวพิน เหมือนที่คนรักกันเขาทำกันเลยอ่ะ พินก็เหงา พินก็แค่เผลอไผลไปกับตุลแค่นั้นเอง พินรักพี่ พินไม่เคยรักใคร ที่ฉันทนุถนอมเธอ เพราะเห็นว่าเธอเป็นแก้วเปราะบางที่ฉันจะต้องดูแล ยังไม่ถึงเวลาฉันก็ไม่อยากจะทำอะไร แต่มันทำให้เธอทุรนทุรายทนไม่ไหวจนต้องไปมีชู้เลยเหรอ ก็พินเหงา พินมีความต้องการ พินพยายามบอกพี่แล้ว แต่พี่ก็ไม่สนใจ ก็เลยไปเอากับลูกคนงาน พินสัญญานะพี่กฤษว่าพินจะไม่ทำอะไรแบบนี้อีกแล้ว พินจะรอพี่ รอจนกว่าเราจะแต่งงานกัน และพินก็จะไม่ยุ่งกับตุลอีก สายไปแล้วล่ะ พี่กำลังจะแต่งงานกับวรออน งานกำลังจะจัดขึ้น การ์ดก็เชิญอยู่นี่ไง อย่าประชดด้วยวิธีนี้ได้ไหมคะ นะคะ พินขอร้อง พี่ไม่ได้ประชด พี่อยากแต่งงานกับวรออนจริงๆ พี่กฤษใจร้าย ใจร้ายที่สุดเลยอะ พินสุดาวิ่งออกไป สีดาที่เพิ่งเข้าไปดูคนงานทำไร่เนื้อตัวมอมแมมเดินผ่านเข้ามา พี่กฤษ สีดาไม่รู้หรอกนะ ว่าพี่กับพี่พินทะเลาะกันเรื่องอะไร ทำไมใหญ่โตถึงขั้นเลิกกัน แต่สีดาไม่เห็นด้วยที่พี่จะแต่งงานกับวรออน พี่มีเหตุผลของพี่นะสีดา พี่กำลังทำร้ายผู้หญิงสองคนรู้ไหมคะ ทำร้ายทั้งพี่พิน ทำร้ายทั้งวรออน ผู้หญิงอย่างวรออนสมควรที่จะโดนแบบนี้ละ ถ้าไม่รักก็ปล่อยเขาไปเถอะค่ะ อย่าแต่งงานกับเขาเลย ให้เขาได้ไปเจอผู้ชายดีๆ ไม่ พี่บอกแล้วไง ว่าวรออนต้องเจออะไรแบบนี้มันสมควรแล้ว สีดารู้สึกแปลกใจ ไม่รู้ว่าวรออนทำอะไรผิด กฤษถึงได้โกรธขนาดนั้น งานแต่งงานระหว่างวรอรกับกฤษจัดขึ้นที่ไร่ ท่ามกลางความแปลกใจของคนงานทุกคนที่อยู่ๆหญิงสาวก็ถูกบังคับให้แต่งตัวหรูหราสวมชุดเจ้าสาว แต่เจ้าบ่าวกลับแต่งตัวง่ายๆเหมือนกับจะไปออกไล่มากกว่า ไง ดีใจไหมที่ได้กลายมาเป็นเจ้าสาวของฉันอะวรอร ฉันไม่เคยดีใจค่ะ ฉันไม่เคยดีใจที่จะต้องแต่งงานกับคุณ โกหก เธอกำลังดีใจจนเนื้อเต้น ที่จะได้เป็นนายหญิงของไร่นี้ คุณจับฉันมาแต่งชุดเจ้าสาว คุณไม่ได้ต้องการจะแต่งงานกับฉันจริงๆ ทำไมคุณต้องทำแบบนี้ด้วย แล้วอยากรู้ไหมว่าฉันทำไปทำไม ทำไมคะ แค่ต้องการประชดคุณพินเท่านั้นเหรอ เพราะฉันจะล่อผัวเธอมาไงล่ะ ผัว พ่อคุณน่ะเหรอ <laughs> มีผัวหลายคนจนจำไม่ได้สินะ ว่าไอ้สายฟ้ามันคือผัวเธอ ผัวเธอที่เธอเอามันมาปล้นบ้านฉันจนพ่อฉันต้องนั่งรถเข็นอย่างนี้ไงล่ะ ฉันจำเขาไม่ได้ จำได้หรือไม่ได้แต่มันก็เป็นผัวเธอ วรอรถอนหายใจไม่อยากต่อปากต่อคำ เธอจึงเดินหนี แต่เขาบังคับให้เธอไปเอาเหล้ามาดื่ม ไปกินเหล้า วันนี้ฉันอยากเห็นเจ้าสาวตัวเองเมา ฉันไม่ดื่มค่ะ ฉันดื่มเหล้าไม่เป็น ผู้หญิงอย่างเธอน่ะเหรอ วรอรดื่มเหล้าไม่เป็น ฮะ ผู้หญิงกล้าโลกอย่างเธอน่ะเหรอ ไม่เคยกินเหล้า ฉันไม่ดื่มจริงๆค่ะ ฉันสั่งให้เธอไปกิน แล้วกลับมาให้ฉันเห็นด้วยนะ ว่าเธอเมา หญิงสาวถอนหายใจ จำใจจะต้องกินเหล้าตามคำสั่งเขา แต่กินแล้วเข้าไปแค่อึกเดียวก็มีอาการหน้ามืดแปลกๆ เธอเดินโซซัดโซเซมานอนบนโซฟา หมอเพื่อนของเขาดูอาการของเธอ แล้วก็ตกใจจึงเดินเข้ามาดู พอตรวจอาการแล้วจึงบอกกับสองพ่อลูกว่าหญิงสาวแพ้แอลกอฮอล์ แพ้แอลกอฮอล์ อีออนเนี่ยเหรอแพ้แอลกอฮอล์ เป็นไปไม่ได้หรอก พ่อหมายความว่ายังไงครับ ก็อีนางออนมันเป็นสาวนักปาร์ตี้ ตอนที่มันคบกับฉันเราไปกินเหล้าด้วยกันทุกวัน มันจะแพ้แอลกอฮอล์ได้ยังไง เป็นไปได้ไหมวะไอ้หมอ ว่าวรอรความจำเสื่อม ก็เลยกลายเป็นคนแพ้แอลกอฮอล์ ไม่เกี่ยวกันหรอก ถ้าแพ้ก็คือแพ้ ไม่แพ้ก็คือไม่แพ้ จะความจำเสื่อมหรือไม่เสื่อม ทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิม ยกเว้นความทรงจำ กฤษรู้สึกแปลกใจมากว่าทำไมออนถึงได้แพ้แอลกอฮอล์ได้ วรอรย้ายมาอยู่กับกฤษที่ห้อง เพราะพินสุดาไม่เชื่อว่าเขาแต่งงานอยู่กินกับวรอรจริงๆ หญิงสาวตื่นแต่เช้ามาทำอาหารมากมาย ยิ่งทำให้พ่อของกฤษแปลกใจมาก เป็นอะไรอะพ่อ มานั่งหน้าเครียดตรงนี้ อีอ่อนเนี่ยนะมันมาทำกับข้าว แปลกใจจริงๆว่ะ พ่อแปลกใจอะไรอะ ก็หนึ่งออนมันทำกับข้าวไปที่ไหน ไข่เจียวมันยังทำไม่เป็นเลย หรือจะเกี่ยวกับอาการความจำเสื่อมของเขาเนี่ยพ่อ ความจำเสื่อมแล้วฝีมือการทำอาหารมันมาจากไหนเหรอวะ กฤษเองก็ยิ่งรู้สึกแปลกใจหนักเข้าไปใหญ่ โดยเฉพาะอาหารฝีมือเธออร่อยมาก วรออนนั้นแม้แต่งงานกับกฤษไปแล้ว แต่ก็ต้องไปทำงานในฐานะคนงานเหมือนเดิม หญิงสาวทำงานหนักทุกอย่าง แล้วอยู่ๆเธอก็แทนชื่อตัวเองด้วยชื่ออื่น เฮ้ย ยายจ๋าโมเหนื่อยจัง โม โมไหนวะ กฤษมาได้ยินเธอพูดถึงชื่อโม เขาก็รู้สึกแปลกใจหนักขึ้นไปอีก ตั้งแต่เธออยู่ที่นี่มา ใครๆก็แปลกใจกับอาการที่แปลกไปของเธอ ป้าอิ่ม วรออนคนนี้ กับวรออนคนที่ก่อนความจำเสื่อม ต่างกันมากไหม อุ้ยต่างกันมากเลยค่ะนาย วรออนคนเก่าเหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อ ทำงานไร่อะไรแบบนี้ไม่เป็นแล้วค่ะ แต่ตั้งแต่นางออนมันความจำเสื่อม มันดีดีนะคะ ทำงานขยันขันแข็งไม่ปริปากบ่นเลยค่ะ ป้าว่าเหมือนคนละคนเลยไหม เหมือนคนละคนเลยล่ะค่ะนาย อย่างกับฝาแฝด กฤษคุ้นคิด หรือเขาจะจับมาผิดตัว แล้วผู้หญิงคนนี้คือฝาแฝดของวรออน ก็จบลงไปแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ให้กันด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ